สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่6ถ้วย7ไม้5ไม้ ไนท์ถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ The Emperor นะครับโอเค ความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวพฤษภเนี่ยนะมีโอกาสแนวโน้มของการคิดการตัดสินใจของเขาคนนั้นค่อนข้างดูมีเผด็จการในเรื่องของความรู้สึกอยู่พอสมควรนะครับไพ่ The Emperor กับไพ่ไนท์ถือดาบเนาะก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนเอาแต่ใจบ้างอะในเรื่องของความรู้สึกในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะดูเหมือนลุ่มๆดอนๆนิดนึงแต่ว่าเท่าที่ดูคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงแม้เขาจะแต่ใจถึงแม้เขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าค่อนข้างเผด็จการคิดอะไรทำอะไรเนี่ยค่อนข้างหัวร้อนนะครับหรือว่าอาจจะคิดตัดสินใจว่องไวรวดเร็วแต่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะยังมีความรู้สึกแบบยังรู้สึกดีกับคุณ Six of Cups อะนะครับเขาอาจจะแบบหัวร้อนเขาอาจจะแบบเอาแต่ใจเขาอาจจะแบบว่า มีอีโก้แต่สุดท้ายอะนะครับ ถ้าเราไปง้อเขานะครับหรือเขามาง้อเราก็ได้เท่าที่ดูคือมี Six of Cups เกิดขึ้นอยู่นะมีโอกาสนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเรานะถ้าเราไปพูดกับเขาดีๆเขาก็พูดกับคุณเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะเท่าที่ดูคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังพูดดีกับคุณเหมือนเดิมนะประมาณนั้นแต่แค่แบบว่าเหมือนเขาอาจจะดูเอาแต่ใจหน่อยมีความรู้สึกแบบหุนหันพลันแล่นคิดอะไรทำอะไรค่อนข้างดูเผด็จการเอาแต่ใจเท่านั้นเองแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขารู้สึกดีกับคุณแน่นอน Six of Cups นะครับถึงแม้เขาจะเดินจากคุณไปเขากลับมาเหมือนเดิมอะนะครับเหมือนกับว่าตัดไม่ได้ขาดไม่ขาดอยู่ดีมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่อนข้างดูเหมือนกับนั่นแหละ มันเลยทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันดูแบบมีความรู้สึกยังไม่ได้อยากตัดคุณออกจากชีวิตจริงๆหรอกอย่างที่บอกอะมันก็แค่แบบเหมือนกับว่ามีในเรื่องของ passion ความรู้สึกที่อาจจะดูรุนแรงดูคำว่ารุนแรงหมายถึงว่าเยอะไม่ใช่แบบว่า ใช้กำลังแต่หมายถึงว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบ control ไม่ได้นะครับอะไรประมาณนี้ความรู้สึกแต่อีโก้มันก็ค้ำคออยู่อะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆเขายังมีความรู้สึกดีแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์กับตัวคุณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวขอให้คุณพยายามลดในเรื่องของการปะทะหรือว่าลดในเรื่องของการที่จะต้องเดินเข้าหาเขามากจนเกินไปลองนิ่งๆเงียบๆห่างๆดูนะครับนะแล้วค่อยเข้าหาเขาอาจจะทำให้เขาดูมีความประทับใจหรือความรู้สึกที่ดีกว่านี้น่าจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของไพ่เพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมนะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะมีความรักความสัมพันธ์เขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างเป็นอัศวินถือดาบมา แสดงว่าเขาเนี่ย แบบค่อนข้างดูจริงจังกับตัวคุณมากๆเลยแฮงแมนเห็นไหม ค่อนข้างดูแบบจริงจังนะ10ไม้มา1ดาบมาโอ้โหจริงจังขั้นสุดนะครับ7ดาบอิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นคิงถือเหรียญบอกเลยว่าค่อนข้างจัดเต็มมาเต็มมากๆสำหรับชาวพฤษภนะครับเขาเนี่ยคนนั้นเนี่ย มันดูเหมือนมีพลังงานที่แบบ นะค่อนข้างดูจุกจิกกวนใจอยู่พอสมควรกับความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเนาะเขาค่อนข้างดูจริงจังกับคุณมากเลยนะ นะครับอัศวินถือดาบมา2ใบ double เลยนะรู้ไหมว่าอัศวินถือดาบเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างดูแบบใจร้อนจริงจังหัวร้อนง่ายนะครับคิดอะไรตัดสินใจอะไรว่องไวรวดเร็วมากๆเลยแต่ยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของการกระทำนะครับ7ดาบเนาะมันทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดนะ เพราะอะไรเพราะเขามันแบบเหมือนพูดอะไรก็แบบดูกึ่งๆกลางๆดูแบบมีอีโก้อะมันเลยทำให้เราอ่านใจเขายากตกลงเขาคิดยังไงเขารักเราไหมเขารู้สึกดีกับเราหรือเปล่าแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคำถามที่เบสิกแต่ตอบไม่ได้อะประมาณนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าเขาตอบไม่ได้นะแต่เขาไม่อยากตอบคุณ เพราะอะไรคิงถือเหรียญมาจริงๆอ่ะเขาโฟกัสคุณเขารักคุณเขามีความรู้สึกดีกับคุณมากแต่เขาไม่พูดปากหนักนะครับเหมือนดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากเลยทีเดียวว่าทำไมเขาจะต้องพูดเขาจะต้องแบบนั้นแบบนี้เธอพูดก่อนสิอะไรประมาณนั้นในใจเขาพูดอย่างนั้นนะแต่เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นแบบนั้นหรอกจริงๆอ่ะเขาก็จะค่อนข้างดูแบบทำตัวแบบ เขาเรียกอะไรยิงๆทำตัวแบบว่าอยากให้คุณเอาใจอะไรอย่างเงี้ยตามจริงแล้วอ่ะเขามีความรู้สึกดีกับคุณเนาะเขามีความรู้สึกแบบเห็นไหม ใบนี้เห็นไหมจริงๆอ่ะเขาเอาใจเอาอกเอาใจคุณได้นะ ถ้าคุณทำดีกับเขาเขาก็เอาอกเอาใจคุณได้นะครับเพียงแต่บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้หวานตั้งแต่ต้นน่ะถ้าเราไม่ได้แสดงออกก่อนเขาก็จะไม่หวานกับคุณเลยนะครับเขาก็จะแบบค่อนข้างแบบตึงๆใส่เราแต่จริงๆอ่ะเขามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกอยากให้คุณเอาใจเขาเท่านั้นเองนะครับบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะวิธีการเอาชนะคนที่ อีโก้จัดหน่อยเนี่ยนะครับเอาอกเอาใจเขารับรองเขาอ่อนให้เราแน่นอนนะครับแบบนั้นเลยนะ แล้วก็จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรนะบางทีอ่ะมันอาจจะดูเหมือนไม่ชัดเจนแต่ตามจริงอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ชัดเจนนะเขาไม่ชัดเจนในเรื่องของการกระทำของตัวเองแต่ไม่ได้ว่าไม่ชัดเจนในเรื่องของ third party หรือบุคคลที่3แต่มันเป็นความไม่ชัดเจนที่เขาไม่อยากจะแสดงออกเช่นคุณบอกซ้ายเขาหันขวาคุณบอกขวาเขาหันซ้ายนะครับเหมือนเขาทำอะไรอ่ะกับตาลปัตรกับความรู้สึกที่เป็นตัวเรานะครับเหมือนค่อนข้างกวนๆกับเรานั่นแหละนะประมาณนั้นแต่จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกเนาะเราก็แค่แบบหงุดหงิดอ่ะมันทำให้เราค่อนข้างดูมีความคิดที่ยังตีกับเขาอยู่เนาะเพราะอะไรเพราะว่า อย่างที่บอกอะเราบอกเขาหันซ้ายเขาหันขวาเราก็รู้สึกแบบเอย มันดูแบบกวนเหมือนเขากวนๆนะเนาะอะไรแบบเนี้ยเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราแบกภาระความรู้สึกนะแต่ถ้าเราอยากเอาชนะเขานะบอกเลยว่าเราต้องใช้ไม้อ่อนถ้าเราใช้ไม้แข็งอะบอกเลยว่าเราแพ้เขาแน่นอนแต่ว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยนะครับในตาม horasat เนี่ยบอกว่า เป็นคนที่สามารถยอมอ่อนให้กับคนอื่นได้ถ้าคุณยอมอ่อนให้กับเขาได้คุณก็โอเคนะครับคุณก็ไปต่อกับความสัมพันธ์ได้ไม่ยากเลยทีเดียวเพราะว่าจริงๆเขาต้องการให้คุณน่ะ เคารพในการคิดการตัดสินใจหรือว่าเอาใจเขาเท่านั้นเองเนาะ keyword ก็คือจริงๆอ่ะเราอาจจะถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ดูไพ่นะเราจะไม่รู้เลยว่าตกลงอ่ะเขาจริงๆเขาง้อเรานะครับจริงๆเขายังง้อเราอยู่เขายังมีความรู้สึกดีกับเราหรือว่าเขายังมีความรู้สึกแบบว่าเขาต้องการให้เราเอาใจใส่ดูแลเขาหรือว่าอยากให้เรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรเลยในตามไพ่เนี่ยบอกแค่นี้จริงๆนะครับในไพ่เนี่ยบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกเป็น negative ต่อกันแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เป็น negative ในลักษณะที่ว่าแบบเป็นปัญหากันแต่มันเป็นในลักษณะของการที่บางครั้งอ่ะเราไม่เข้าใจอ่ะเราจะเอาชนะเขานะครับเราจะพยายาม ทำให้เขายอมรับเราแต่จริงๆแล้วเขาต้องการให้เรายอมรับเขาเท่านั้นเองถ้าเรายอมรับเขาเขาอยากได้อะไรบอกเขาเลยเขาจัดให้คุณแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไปขืนแข็งกับเขานะบอกเลยว่าเขาก็สู้กับ ไม่ยอมนะครับเนาะประมาณนั้นเหมือนกันเนาะดังนั้นเราก็อย่าไปแข็งกับเขามากเกินไปอ่อนกับเขาดูก่อนนะครับถ้าอ่อนแล้วมันได้ผลนะรับรองว่าโอเคมากๆแต่ถ้าเกิดคุณแข็งกับเขานะครับบอกเลยว่าเขาจะเป็นศัตรูคุณตลอดไปนะครับไม่ใช่หมายถึงตลอดชาตินะครับหมายถึงว่าตลอดไปที่เราจะมีปัญหากับเขาเนี่ยนะครับเขาจะไม่ยอมวางให้คุณเลยดังนั้นเนี่ยถ้าอ่อนได้อ่อนไปก่อนนะครับลองดูก่อนนะดีไม่ดีเราอ่อนปุ๊บเขาอาจจะแพ้ทางเราได้เลยก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าตามไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าตัวคุณอ่อนให้เขาทุกอย่างจบนะครับจบดีมากนะจบโอเคเลยนะเขาจะโอ้โหดูเอาใจใส่เราดูเหมือนกับว่าจากคนที่คนต้องการที่จะชนะกับต้องการซีโนราบกับเราได้เลยดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักจุดอ่อนของความรู้สึกคำว่าจุดอ่อนไม่ใช่เป็นเล่นงานแต่หมายถึงว่าแบบพลิกเกมกลับมาให้เราเป็น ฝ่ายที่จะ ชัดไปต่อกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าไม่งั้นคุณจะกระอักกระอ่วนคุณจะรู้สึกเหมือนกับเล่นประสาทสงครามกันเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอ่อนปุ๊บทุกอย่างจบนะครับโอเคเลยนะทุกอย่างกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆได้แบบนี้เป็นต้นนะครับก็ลองอ่อนดูก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณจะกดดันความรู้สึกอึดอัดใจนะครับเขาจริงจังกับคุณค่อนข้างเยอะแหละเขาเลยแสดงออกเขาจะแสดงออกไม่เก่งแหละมั้งประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ